สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมายิงปืนบีบีกันนะครับผม คอนเทนต์ที่ผมจะมายิงวันนี้นะครับก็จะยิงนี่ครับ ขวด เอ็ม ร้อย นะขวดแก้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าความแรงของบีบีกันเนี่ย จะแรงแค่ไหนนะผมไปดูใน YouTube นะฮะ เขายิงเนี่ยใช้กระสุนแก้วกับกระสุนเหล็กนะฮะ ทำให้แก้วแตกได้ คือกระสุนบีบีกันที่ผมหามาดูมันจะมีสามแบบนะครับก็คือกระสุนที่เป็น เซรามิกกระสุนที่เป็นแก้วและเหล็กนะครับ ซึ่งแก้วเนี่ยมันก็แค่เฉียดๆครับมันเหมือนกับว่าไม่ระคายเคืองขวดแก้วนะครับ ไอเซรามิกนะครับกระสุนเซรามิกจะไม่ระคายเคืองขวดแก้วแต่ถ้าเป็นกระสุนแก้วกระสุนเหล็ก แก้วขนาดนี้ก็แตกเหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่มีกระสุนแก้วกับกระสุนเหล็กให้มาทดลองครับผมมีแค่กระสุนเซรามิกแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาลองยิงดูว่า กระสุนเซรามิกความรุนแรงมันจะ ขนาดไหนนะ ก็ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังครับเดี๋ยวผมจะวาร์ปแก้วไปตรงนู้นนะ แล้วก็ปืนที่ผมใช้เป็นปืนกล็อกนะครับผม ตัวเดิมมีตัวเดียว เจนสาม ครับผมเราไปรอดูกันเลย โอเคครับผมเราก็วาร์ป ขวด อ่าสองขวดไว้ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ที่ว่าเอาไว้สองขวดใกล้ๆกันเนี่ยก็เพราะว่ามันจะได้ยิงโดนแล้วก็จะได้เห็นผลชัดๆนะครับผมก็จะเอากล้อง ตั้งไว้ตรงนั้นนะกล้องซูมไว้ครับก็เดี๋ยวไปดูซูมตอนท้ายด้วยเลยแล้วกัน ว่า ปฏิกิริยามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคระยะที่ผมยืนเนี่ยประมาณสักสามเมตรนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับประสิทธิภาพของ อ่าปืนบีบีกัน ก๊อกสิบเจ็ดเจนสามนะครับผมบรรจุแม็กเป็นกระสุนอลูมิเนียมธรรมดาไอ้กระสุนเซรามิกธรรมดานะครับผม ไปดูนะครับ หนึ่งแม็กนะครับแม็กแรก จะแตกไหมนะ โอเคครับผม หมดแม็กนะฮะ เดี๋ยวลองไปลองดูกันนะครับ ครับก็เกิดเหตุขัดข้องเล็กน้อยนะครับพอดีว่าไอ้กล้องที่ผมอัดตัวเล็กเนี่ย อ่า แบตไอ้ความจำมันเต็มนะครับเดี๋ยวผมจะยิงชุดที่สองนะครับจะโดยจะใช้ อ่ากล้องตัวนี้จับนะครับระยะใกล้นะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูกันเลยครับ โอเคครับ อันนี้ชุดแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะบรรจุ เดี๋ยวยิงชุดที่สองนะครับ ไปดูใกล้ๆนะ โอเค ตรงนี้ครับเหล็กผมไปเลยนะฮะ แล้วก็ ก็ดูไม่ระคายเคืองเลยนะฮะ ก็ปกติเลยนะครับ ลองมาขวดนี้ วันนี้ก็ปกติดีฮะ ไม่ระคายเคืองเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะอัดแก๊สเต็มๆนะ แล้วก็ไปดูยิงชุดที่ สองกันต่อไปครับ ก็ชุดที่สามครับ เพราะว่าชุดแรก ถ่ายแล้วก็ไม่ได้ไอจอ ซูมนี่ไม่ได้มีฮะ เดี๋ยวเราไปรอดูชุดที่สามนะครับ โอเคครับ ชุดที่สามพร้อมครับผม เรามาลองยิงกันเป็นระยะสามเมตรนะสามเมตร แตกนะครับท่านผู้ชม <laughs> เห็นพร้อมกันนะครับ โอ้โห แตกนะครับ กระสุนที่ยิงนะฮะ อ๋อหมดแม็กเลยตะกี้ เป็นกระสุนเซรามิกนะครับ โอเค แตกนะครับสรุปว่าผมอัดแก๊สไปนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะ ผมอัดแก๊สแบบแน่นมาก นี่ครับ อัดแก๊สครั้งที่สามนะผมบอกคุณผู้ชมที่ว่าอัดแก๊สเพิ่มนะ นี่ครับโอ้โหแตกนะครับ แรงมากๆนะครับ ดูกระสุนนะครับ เป็นพยานนะครับเกิดแล้วเป็นกระสุนเซรามิกนะครับ นี่ครับก็ บางชิ้นก็แตกเป็นเสียงๆเลยนะ นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าระยะใกล้ๆเนี่ย จะเป็นยังไงนะ เรามาลอง โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาลองยิงระยะใกล้ๆนะครับประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับผม ก็จะดูว่า ความแรงมันขนาดไหนนะแต่ผมบอกน้องๆก่อนเลยนะเพราะว่า ยิงระยะใกล้กระสุนมันจะกระเด็นนะครับหรือเศษแก้วจะกระเด็นแนะนำว่าใส่ชุดป้องกันนะผมจะใส่แว่นป้องกันนะมันเข้าตาเงี้ย เผื่อว่ามันจะกระเด็นเข้าตาเราต้อง save ตัวเองด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูยิงขวดที่ขวดแก้วขวดขวานี่นะครับ ระยะหนึ่งเมตรดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ ผมอัด แก๊สมาเต็ม max เลยนะแก๊สนี่คือแบบอัดซ้ำ อีกทีนึงนะแบบว่าแรงมากๆเลยเดี๋ยวไปดูอานุภาพความรุนแรงของมันกันนะ โอเคครับไปดูกันครับ อันนี้ใกล้มากครับไม่น่าจะหนึ่งเมตรอะ ประมาณ ครึ่งเมตรอะเอาไปลองดูฮะ โอเคครับหมดแม็ก ไปดูกันนะ โอ้โหค่อนข้างแข็งนะพวกนี้ ก็เนี่ยครับมีรอยบุ๋มครับแต่ว่าแก้วนี่ยังไม่เป็นไรนะครับไปลองดูอีกแม็กหนึ่งฮะเอาจัดเต็มจัดหนัก ครับก็ผมจะเลื่อนตำแหน่งมาสักนิดนึงครับประมาณสักเมตรครึ่งนะมันใกล้เกินไปนะ เรามาลองดูกันนะว่าเมตรครึ่ง จะทำให้ขวดแตกได้ไหมกับกระสุนอลูมิเนียม โอ้โห รู้สึกว่ามันจะไปโดนขวดที่ข้างๆนะขวดแรกนะ แตกข้างนะแต่ขวดนั้นไม่แตกนะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะ ก็ขวดนี้อยู่ยงคงกระพันนะ ค่อนข้างแข็งนะ ก็ ไม่แตกไม่เป็นไรครับแต่ว่าเปรียบเทียบอีกขวดนึงแตกนะฮะ ไปดูใกล้ๆ โอ้โหก็แตกเลยนะขาดครึ่งได้เลยเหมือนกันนะผมนึกว่ากระสุนอลูมิเนียมจะ ไม่แตกนะ โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยนะฮะ โอเคครับก็ สรุปเลยนะครับใส่แว่นป้องกันนะครับก็ไม่ให้กระสุนมันโดนนะครับก็หลังจากที่เรายิงไปเนี่ย มันเป็นกระสุนเซรามิกนะ เดี๋ยวผมมาให้ดูนะ อันนี้ฮะ ก็เป็นกระสุนเซรามิก ธรรมดาที่แถมมากับตัวปืนนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่า กระสุนแก้วหรือว่า กระสุน ไอ้เหล็กมัน ซื้ออะไรยังไงไม่มีนะ ก็ปืนก๊อกที่ว่าเจน สามอะเจนสาม ก็สรุปเลยว่า ความรุนแรงรุนแรงมากครับมันทำให้ขวดแก้วแตกได้เลย ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่จะเล่นยิงกันเองก็ต้องใส่เสื้อป้องกันให้พร้อมนะมีหน้ากากมีหมวกนะครับแล้วก็มีชุดป้องกันชุดเกราะนะครับเพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะครับก็ ความรุนแรงรุนแรงจริงครับที่ผมทดสอบเพื่อนๆก็ได้เห็นกันแล้วนะแค่กระสุนธรรมดายิงนัดเดียวสองนัดก็ไม่เป็นไรแต่ว่ายิงหลายๆนัดโดนจุดซ้ำๆเดียวกันเนี่ยผมว่ามัน รุนแรงและอันตรายได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับกับช่องของผม เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมีอะไรอัปเดตก็ติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ยอดแตกด้วย